สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะ อันมื้อนี้จอยมาหาเก็บอันเห็ดมันปูจ้ะ เห็ดอันคันตาลาได้เนาะ เห็ดมันปูจ้ะ มื้อนี้เป็นหยังบ่จ้ะ มื้อนี้บังคับไอ้ทิดมานำ บ่แม่นบังคับจ้ะ เอาเบียร์จ้าง แล้วเราก็เลยมาเป็นหมู่ <laughs> แต่ว่าก็คือเก่าล่ะจ้ะ เจ้าของขับรถเองคือเก่าล่ะ เอาเบียร์จ้างเรามาเป็นหมู่ อันตอนแรกว่าสิเป็นโทรไปชวนเพื่อนสาว เพื่อนสาวเพิ่นน่ะหลานเขาเจ้าก็สิมาจ้ะ ก็เลยบ่ได้ไปชวนกัน อีหล่าคนท้องก็บ่ได้ไปชวนมาดอกจ้ะ อีตนน้องมันท้องมาย่างลำบากลำบนเนาะจ้ะเนาะ อันพ้อแล้วจ้ะ พ้ออันตอดปอดแตดแปดจังได๋ จอยสิถ่ายเบิ่งก่อนเด้อจ้าเด้อ ไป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 จ้ะ เดี๋ยวจอยสิพาไปเบิ่ง โอ้ย คันแข้ว เห็นตอดปูดติดปีดอยู่จ้ะ มาฮอดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่จ้ะ โอ้ย <laughs> กระโดดเด้อจ้าเด้อ โอ้ย มื้อนี้มีความสุขหลายจ้า เบิ่งแน่จ้า เบิ่งเพิ่นขึ้นแน่ ดอกกำลังตุปูติปีอยู่จ้าเนาะ ไอ้ที่เพิ่นก็คาเว้าโทรศัพท์กับแม่เพิ่นอยู่ล่ะ เดี๋ยวจอยสิพาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในเด้อจ้าเด้อ ถ่ายให้เบิ่ง เพราะกำลังตื่นเต้นซื่อๆจ้า เบิ่งแน่นี่จ้า เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่ เห็นบ่นี่จ้า พุ้นน่ะดอกบักใหญ่ เอา จะแม่นดึงแฮงจอยก็เด้ โอ้ เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยจ้า เบิ่งแน่นี่จ้า โอ้ย <laughs> จังสี่นะแม่ เพิ่นจะได้มาเก็บนี่เด้อจ้าเด้อ ได้เก็บแล้วล่ะ จอยก็ได้เก็บแล้วล่ะ เห็ดอันนั้นมันปูอันนำเขาเจ้า พ.ศ. 2020 นี่แหละจ้า ได้เก็บแล้ว แค่นี้ก็มีความสุขแล้วจ้าเด้อ สมก็ได้มาอยู่มื้อนี้ อุ้ย เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่จ้า <laughs> ไปจ้า ไปต่อ เบิ่งเห็ดอันนี้จ้า เห็ดน้ำหมากเพิ่นว่า บักใหญ่บักเตหนึ่งจ้ะ พุ้นน่ะ โอ้ย งามคักบ่จ้ะ พุ้นน่ะดอกหนึ่ง นี่จ้ะดอกสองดอก อีกสองดอก พาเขาในป่านะจ๊ะเนาะ เบิ่งแน่นี่จ้ะ น้อยๆแน่ๆนี่เหลืองแม่นเบี้ยมันหมดเลยเด้อนี่จ้ะ แม่นหมดเลยพุ้นน่ะ มันจะเคี่ยวกลุ่มนี้จ้ะ พุ้นน่ะ ต้องเคลียร์ดีๆเด้อจ้ะเด้อ ก็สิสแกต พุ้นน่ะจ้ะ เพิ่นอยู่ใต้ดินเอ้ย โพดหลายจ้ะ โพดหลาย กำลังผัดแซ่บนะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่นี่จ้ะ ใบไม้บังเพิ่นอยู่ เห็นบ่จ้ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ <laughs> สมก็อยากมาอยู่เด้อจ้าเด้อ พุ้นไอ้ทิดไปแล้ว ถือตะกร้าไปแล้ว เพิ่นมาทวงเห็ดอยู่ วังนึงเห็ดอีหยังเพิ่นว่า จ้ะ ไป ไปย่างเข้าไปต่อ จ้ะ สะออนนะจ้ะเนาะ พุ้นน่ะ พาผู้ชายมาหาเห็ดมื้อนี้ เบิ่งแน่นี่จ้ะ พุ้นน่ะ มาลี้อยู่ข้างในพี้น่ะ เอ้ย พุ้นน่ะจ้ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง อุ้ย จะไปเคี่ยนขาดครึ่ง เบิ่งแน่นี่จ้า พุ้นน่ะ เอา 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 นี่จอยเคี่ยนขาดครึ่ง อีกดอกหนึ่งอยู่ข้างในพุ้นจ้ะ โอ้ย จะแม่นเอายากเอาแค้นเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่จ้ะ พุ้นน่ะ ดอกใหญ่บ่คะ เห็นอีกแล้วจ้า พุ้นน่ะจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะจ้ะ เห็ดมันปู ถ้าจอยก็ได้เก็บนำหมู่อยู่คือเก่านะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะ ต้องเคลียร์เบิ่งดีๆ นะจ๊ะเด้อ เป็นเหง้าเป็นกลุ่มอยู่ เอ้า โอ้ย จอยก็มุดเข้างานใต้ต้นคอนต้นสนจ้ะ น้ำตำหัว โอ้ย พุ้นน่ะจ้ะ เบี้ยน้อยๆ มันกำลังตุปูติปีขึ้นจ้ะ เบี้ยน้อยๆ มันละลายอยู่ มันจอยสิมุดเอาดอกใหญ่ๆ พี้จ้ะ เห็นบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พี้นะจ้ะ อ้าว อ้าว กำลังบาน ตรงนี้นี่จ้ะ นะจ้ะ ดอกหนึ่ง โอ้ย เก็บยากเก็บแค้นนะจ๊ะเนาะ เห็นบ่จ้า เห็นบ่ เฮ้ย สวยๆ จ้ะ สวยๆ นี่ก็จักแม่นเห็ดอีหยังดอกจ้ะ ต้นบักใหญ่เลยพุ้นน่ะ ป๊าดจิโต อื้อหือ อวบอันขนาด นี่จ้ะ มันกินได้บ่ล่ะนี่ เบิ่งแน่นี่จ้ะ ซ่อนอยู่ใต้หญ้าพี้ อาทิตย์ก็ว่ามาพี้ มาพี้พะนะ ใจเย็นๆ ค่ะ เดี๋ยวจอยไปค่ะ อุ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะมีความสุขหลายมื้อนี้ อาทิตย์มาเป็นหมู่ เบิ่งนี่จ้ะ พี้น่ะ เห็นบ่จ้ะ เฮ้ย มาแอบซ่อนอยู่ในนี้เอง เราก็เห็นจ้ะ มันยังหมดเด้อจ้ะ พี้ เห็นบ่พี้น่ะ เอ้ย ดอกสวยจ้ะ เอา อย่าตอมแม่ละแมง ว่านี่เน่าก็มาตอมกัน น้ำก็หากะอาบมาเบิ่งแน่จ้ะ อุ้ย ไปจ้า นี่จ้ะ ไอ้จิตเพิ่นว่าดีเด้เด้เด้เพิ่นว่า มึงแน่จ้ะ ดอกกำลังงามๆ พี้น่ะ อุ้ยเนาะ มาสักหัวความ เอ้า โอ้ ตาย ตาย เบิ่งแน่จ้ะ ดอกกำลังสวย นี่คืออีกสองดอก เกาะกันอยู่นะจ๊ะ เอา ได้สิดอก ได้สิแตก ไอ้จิตเพิ่นยืนเบิ่งจอย เอ้า ไอ้ไฟเห็น เอา อุ้ย คุณ <laughs> ไอ้จิต ไอ้จิตยืนค้ำแอบเบิ่งเมีย <laughs> เฮ้ยจ้ะ เพิ่นว่าเมียนั่นเว้าอยู่ผู้เดียวว่าซั่น นี่จ้า ดอกสวยๆ จ้า ไปต่อจ้า ไปต่อ พุ้นน่ะ ผู้จัดการจอยที่นี่ นี่อยู่หม่องนี่พะนะ โอ้ย เบิ่งแน่จ้ะ สวยไหม Ser godt ud เนาะ skat? Du er dygtig, skat. เอา ของอยู่หม่องหนึ่ง เก็บเห็ดอีกอยู่หม่องหนึ่ง โอ้ย บ่พ้อกาแฟอีกเด้อจ้ะมื้อนี้เด้อ บ่ได้กินกาแฟจ้ะ ข้าแต่ตื่นเต้นอัน ส่วนไอ้จิตได้อันตื่นเต้นลืมกินฮอดกาแฟจ้ะมื้อนี้ โอ้ย แด้ว กินได้อิน ฮะ ไปต่อจ้ะ จ้ะ ผู้มาให้กำลังใจ ไอ้จิตจอย น้องจอยเห็นอันเงาอยู่น้อยๆ นี่ นี่นี่จ้ะ ต้องมาเขี่ยวเด้นี่ คันบ่เบิ่งดีๆ ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่บ่เห็นเด้อจ้ะเด้อนี่ ตุปุติปิอยู่คือจอยนี่ล่ะจ้ะ ดอกเห็ดก็ได้ <laughs> เอา ตำกล้องมือก็ได้ เฮ้ย ได้ฟีลคักหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้เก็บเห็ดจ้ะ คักหลาย <laughs> เบิ่งแน่จ้ะ เอิ้นใส่ไอ้จิตเบิ่งหนึ่งเจ้าเหยียบตีวะนะ บ่ ฉันบ่ได้เหยียบเพิ่นวะ เอ้า โอ้ เบิ่งแน่จ้ะ มันอยู่ใต้หญ้าต้องเบิ่งดีๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันบ่เบิ่งดีๆ ก็บ่ได้จ้ะ ใส่ไอ้จิตได้เหยียบเพิ่นนี่ เพิ่นว่าฉันบ่ได้เหยียบ บ่ได้เหยียบแต่ตี้ห้อยย่างมาอยู่นี่ เบิ่งแน่นี่จ้ะ ดอกเห็ดสวยๆ เบิ่งแน่นี่จ้า พ่อแม่พี่น้อง พี่น่ะ ต้องเบิ่งมันดีๆ นะจ้าเด้อพี่น่ะ ดอก เอ้า ให้สิไปหาดอกเพิ่นขาด เห็นบ่นี่จ้ะ มันอยู่ใต้อันหญ้าอันนี้ ใต้ต้นลึงบ่ ใต้ต้นหยังพุ้น อู้ ตายตาย เหียเหีย เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่จ้า ดอกใหญ่ๆ สวยๆ จ้า เอ้า แมงวันคือตอมกัน คนมันนี่เน่าอยู่ก็ยังว่าหากะอาบน้ำมา โอ้ย พี่น่ะ พี่น่ะจ้า พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย สะออนคักหลายจ้ะ บ่แห้งหลาย ไปไปไป โอ้ย เหียเหียเหีย แตกแตก เบิ่งแน่จ้า จะเก็บให้ดู ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยื่นมือเข้ามาในกล้องจ้า ยื่นมือเข้ามา มาเก็บนำกัน อุ้ย เสียดายเด้ พี่เอียพร มาดามเห็ดจ๋า รีบกลับมานะจ้า มาเก็บเห็ดนำกันจ้า เอียพร น้องหญิงขา เห็นบ่นี่ค่ะ สวยๆ จ้า สวยๆ แค่เห็น Kom nu, skat ไอ้จิตว่ามาทางพี่ว่าซั่น เบิ่งแน่นี่จ้า พ่อแม่พี่น้อง โอ้ โอ้ ตายตายตาย โอ้ย ขาดขาดขาด เปื่อยเมิด เอาโลด เอา หัวสักหัวขวมกล้องจอยก็ได้ จะกะข้าตะแคงมึงอัน โอ้ย เอา มุนมัดจ้ะ ดอกใหญ่ๆ งามๆ โอ้ ตายตาย จะมาเสียดายแท้เนาะ บัดเทื่อนี้จ้ะ เบิ่งแน่ เสียดาย บ่ได้เห็น เอาคือเก่า เบิ่งดอกนี่แล้วจ้ะ มันอยู่ใต้หญ้า เวลางัดหญ้าออกมาแล้ว ของหญ้ามันละแตกแม่จ้ะ พุ้นนะ โอ้ย สัวสิได้ขึ้นมา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ๊ะ สิมุ่นหมดเอาโลด มันเกิดในป่าหญ้า เก็บเอาอันใบเพิ่น พุ้นนะจ๊ะ มัน Kom nu, skat. ไอ้ทิดก็เอิ้นอีกแล้ว เอิ้นแล้ว เอิ้นอีกจ้ะ ไป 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 โอ้ย กำลังม่วน กำลังม่วน เบิ่งหน้านี่จ้ะ มันเกิดอยู่ใต้หญ้าพุ้นนะ เจ้าสิงัดขึ้นมาให้เบิ่ง พุ้นนะ สวยงามไหมคะ ทิดเราคือตาดีแต่ว่า เอ้า เอ้า หักหมด งัดหญ้าขึ้นมาก็ได้ เบิ่งแน่จ้ะ ดอกสวยๆ นะคะ เบิ่งแน่นี่ อุ้ย นี่ดอกหนึ่งจ้ะ พุ้นนะ อวบๆ จ้ะ จังส่ำนี่แหละกำลังผัดแซ่บ Hvor er han, skat?
Der, lige nede under den der. Der. Der nede under. Lidt længere frem.
Lidt længere frem.
Ja.
อ๋อ กล้องก็ไปทางหนึ่ง มือก็ไปทางหนึ่งจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ <laughs> มากับผัวก็หัวเราะอยู่นำคือ เฮ้ย จิตเราสิว่า ตายกูตาย เมียกูหัวซักหัวขวมแล้ววะ โอ้ จะอดตายแล้ว มาดูจ้า มาดูดอกเห็ดพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่อีกดอกหนึ่งจะจกขึ้นมาให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่จ้า เห็นบ่ เก็บไปนำ เว้าไปนำจ้า มันจังได้ฟีล พุ้นนะจ้า เดี๋ยวสิพางัดกอนั่นเด้อจ้าเด้อ โอ้ย หักหมด ส่วนสิได้ขึ้นมาแม่จ้า ตาย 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 มา มา เจ้าสิพาเบิ่งกอนี่ เบิ่งแน่จ้ะ เบิ่งดอกเพิ่นแน่จ้ะ เบิ่งดอกเพิ่นแน่ เฮ้ย
Og så skal vi se ud alle sammen.
เย้ โอ้ย โอ้ย เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ Oh my God โอ้ย ตาย ตาย สะออนซ้อนเด้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาจ้า มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกัน โอ้ย พังหมด อันนี้มันอยู่กันใต้กอต้นหญ้าแม่จ้า ดอกบักใหญ่บักเต โอ้ ตาย สอยหมดบัดเทื่อนี้ เอ้า เบิ่งแน่จ้ะ สอยหมด เอาคือเก่า มันดอกใหญ่จ้ะ ทิ้งไม่ได้ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอลอยนวลอยู่ในป่าคนเดียวเฉา ฉันจะเก็บเธอกลับบ้านนำพะนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ไอ้ที่ตาดีดีดีมื้อนี้ เดี๋ยวเลี้ยงเบียร์อีกได้เด้อ เบิ่งแน่จ้ะ แล้วตาดีไอ้ทิดมื้อนี้ โอ้ย สมกับเล่าเข้าป่ามาอั่น เป็นหมู่อันบุญส่งอยู่ดอกจ้ะมื้อนี้ เบิ่งแน่จ้ะ เอ้ย เอา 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 พี้นะจ้ะ โอ้ย พี้นะ ดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ อยู่ในหญ้าพี้นะ ปาด เอา พังหมด ขาดหมด สอยหมด โอ้ย แตกฉันก็เอาเธอ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอลอยนวล นะจ๊ะ เฮ้ย มันเอาขาดแตก โอ้ย งัดขึ้นมา พุ้นนะจ้ะ เอ้ย เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ สิให้เบิ่ง อ้าว เขียดกระโดดเพราะเขียด เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่จ้า พุ้นนะ โอ้ย เอ้ย สวยสดงดงาม สวยสามสองเรื่อง คันแขว คันแขว มาเด้อจ้า มาเด้อ พุ้นนะจ้า เพิ่นตาดีดี โอ้ พุ้นนะจ้า เป็นกุ้มเป็นกอบอยู่ อุ้ย ดอกบักใหญ่บักเต ดอกอวบดอกอ้วน เอา สิขาดนะมัน เบิ่งแน่จ้า เบิ่งแน่จ้า โอ้ย พังหมด เพราะว่ามันขึ้นอยู่ในใต้อัน ไล่อันใต้อันรากอันนี้จ้ะ งัดขึ้นมาก็ซั่วสิได้ก็พังหมด แต่เสียดาย พุ้นนะจ้ะ ดอกมันงามๆ เด้อเดี๋ยวนี้ พุ้นนะ เป็นกอเป็นกุ้มเป็นกออยู่พุ้นนะ งัดขึ้นมาก็พังหมด โอ้ แต่เสียดาย โอ้ย จะแม่นบ่เซียน เซียนใดก็บ่ได้ดอกจ้ะ ไปหาเก็บทางอื่นจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้เบี้ยน้อยๆ มันเด้อนี่จ้าเด้อ เบี้ยน้อยๆ มันสับลาบอยู่ เต็มอยู่ มีแต่เบี้ยเห็ดอันมันปูทั้งนั้นเลยจ้ะ พุ้น ทางพุ้นน่ะแม่นหมดจ้ะ เหลืองๆ พุ้นจ้ะ พุ้นน่ะ เต็มอยู่ เอา ไม้หนามเกี่ยวหัว นี่จ้ะ ทางพุ้น ทางพุ้นว่าไอ้ทิดว่า โอ้ย เบิ่งแน่นี่จ้ะ เบี้ยน้อยๆ มัน อันนี้ เอา อันนี้ดอกใหญ่มันเด้อจ้ะ นี่ดอกใหญ่มันจ้ะสิเอา แต่ว่าเบี้ยน้อยๆ มันเด้อ บ่เอาค่ะ จงไว้มันใหญ่ เบิ่งแน่นี่จ้ะ กำลังตุ่มๆ เลย แซ่บหลาย เบิ่งแน่นี่จ้ะ อยู่ในหลุมพี้ พี้นะจ้ะ ฮะ น้อยๆ แน่ๆ ที่ซูนแล้วก็ต้องเอานะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่ ตุปูดกี่ปีอะ เป็นกลุ่มเป็นกออยู่ พุ้นนะ พุ้นนะจ้ะ อ่อนๆ เนาะ จอยสิพาย่างขึ้นไปหม่องตะกร้าจอยพ้ออยู่ โอ้ย อันนี้ก็แม่นคือกันจ้ะ เอา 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 แม่นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่งเด้อนะจ้ะ นะ อันนี้ก็อวบคักจ้ะ มึงเนี่ย ดอกกำลังใหญ่ อันนี้ก็ดอกน้อยๆ มันตุปุติปิ บ่ไปแตะมันดอกเนาะจ้ะเนาะ ไปทางตะกร้าจอยก่อนปะ เบิ่งนี่จ้ะ ที่จอยพ้อไว้เมื่อกี้นี่ เป็นไงนี่ พุ้นนะ โอ้ ขาเพิ่นแหม แม่จ้ะ โอ้ย เบิ่ง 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 งัดขานี่ขึ้นมาให้เบิ่ง เห็นบ่จ้า เห็นบ่ ขาเพิ่นไหม ขาอวบขาอัน มึงดอกนี่ แห้งแล้วไปคะ โอ้ย นี่ก็เลื่อยไปนำดินจ้ะดอก มึงแน่นี่ งัดอันนี้หน่อยนี่ก่อน มึงแน่นี่จ้า อุ้ย <laughs> นี่หน่อยนี่แน่ก็งัดเอาจ้ะ เห็นแล้ว นี่จ้ะ ตุปุติปิอยู่เนาะจ้ะเนาะ บ่เบิ่งดีๆ นี่ก็บ่เห็นเด้จ้ะ มันอยู่ในใต้หญ้าเนาะ เบิ่งแน่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ก็แม่นจ้ะนี่ พุ้นน่ะ เอ้า พังเบิด พังหมดจ้ะ งัดขึ้นมาใต้หญ้าโพด เบิ่งดอกเพิ่นนั่น มึงจับตาสะออนบ่ งามคักเนาะ มึงนี่จ้ะ เกิดเป็นกลุ่มอยู่นี่ อยู่ใต้หญ้า เอาจ้ะ คือตัดเอาจังซี่นะว่าแต่นี่ มึงนี่จ้ะ เห็นบ่จ้า อุ้ย ขาเพิ่นพุ้นน่ะ เอา จะหักเอาได้ครึ่งหนึ่งบัดนี้ เฮ็ดไปแล้วจ้ะ เฮ็ดไปแล้ว มึงแน่นี่จ้ะ เห็นบ่นี่ มึงแน่ ขายาวๆ สวยๆ อวบนะจ๊ะเนาะ พุ้นน่ะ เอ้ย มาหน่อยเด้อจ้าเด้อ เบิ่งทรงมันหน่อย พองัดขึ้นมามันก็ใหญ่อยู่จ้ะ พุ้นน่ะ ขาเห็ดจ้า ขาเห็ด เอ้า ความหน้าความหลังเรา กับกล้องจะได้ไปหาต่อจ้า เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แนมเข้ามาเบิ่งหนึ่งพุ้นน่ะ เอ้ย มึงดอกเพิ่นพุ้นน่ะจ้ะ พุ้นน่ะ เพิ่นมาลักเกิดอยู่จังซี่พุ้นน่ะ เอ้ย สวยจ้ะ สวย อันตาบ่ดีนี่บ่ได้เด้นี่จ้า เบิ่งแน่นี่ เฮ้ย เอา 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 ขาด ขาด ของอัน ของหญ้าแม่จ้ะ แดงหมด ดอกเพิ่นก็ได้ พุ้นน่ะจ้ะ เห็นบ่ ดอกขาสวยๆ น่ะ พุ้นน่ะจ้า เห็นบ่จ้า เห็นบ่ ต้องพีเบิ่งดีๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในป่าหญ้าคานี่ล่ะจ้า พุ้นน่ะ ขายาวๆ อวบๆ หาต่อจ้า หาต่อ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งเบี้ยน้อยๆ มัน ซาบลาบเลย จอยให้เบิ่งซื่อๆ แล้วจ้ะ พุ้นน่ะ แม่นหมดเอาโลด แต่สะออนบ่จ้ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้ะ พุ้นน่ะ แม่นหมดเอาโลด คันมันใหญ่ขึ้นมานี่ สิเอาหวาดเอาไหวบ่จ้ะ แม่นหมดในป่าพวกพุ้นน่ะจ้ะ แม่นหมดเลยจ้ะ ทางในพุ้นแม่นหมดเลย เอาไว้นะจ้ะเนาะ จะบ่เก็บดอกมันน้อย พออีกแล้วจ้ะ เบิ่งนั่นนี่ นี่หญ้าพี่นะ จกเอา งัดเอา พุ้นน่ะจ้ะ ตาดีก็ได้ ตาขี้ลายก็ได้คือเก่าจ้ะ <laughs> คันมันเห็นเนาะ ไปจ้ะ หาต่อ เห็ดอันนี้จ้ะ เห็ดอันนี้หลายหลายเด้อนี่ เห็ดน้ำหมากว่าติ พุ้นน่ะ ขาเพิ่นอวบๆ พุ้นน่ะจ้ะ แม่นบ่น่ะ แม่นเห็ดน้ำหมากบ่บุ แต่ว่าจอยบ่เอาจ้ะ มื้อนี้จอยตั้งใจมาเอาเห็ดเหลืองนะจ้ะเนาะ มาเบิ่งจ้ะ ย่างมาพ้ออีกแล้ว พุ้นน่ะจ้ะ วางไว้ก่อน เบิ่งดอกนี่เด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้ะ สวยงามจ้ะ สวยงาม เอ้า มันสิมาตอมจ้ะ ยุงกับตอม เอาจ้ะ ไปไป หาต่อ ไปยังมาพ้ออีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่หลืบพุ้นจ้ะ โอ้ พุ้นน่ะ ฮะ นี่ก็ได้ต้องแล้วก็เอาขึ้นมา ทอดจอมก้อยนี่ก็ได้ ฮ่า มึงเนี่ยนี่จ้ะ สำนี้ก็เอา เห็นแล้วก็ต้องเอาจ้ะ หน่อยๆ เนี่ยๆ เอา ได้แซ่บมันอันอีหยัง เอ้า หมุนออกเหยาะ เพิ่นมันเป็นเงาบักใหญ่หนึ่งจ้ะ ที่จริงมันต้องเอามีดมาตัดเอาเด้นี่ โอ้ เละหมดจ่อย เฮ็ดหยังก็ได้ มีดก็อยู่พุ้นน่ะ ตะกร้าพุ้นน่ะจ้ะ เสียดายเงานี่ เบิ่งแน่นี่ เงาบักใหญ่หักอยู่เละตุ้มเปะ ไปๆ จ้ะ ไปเบิ่งทางพุ้น เบิ่งจ้ะ เบี้ยมันซาบลาบอยู่พ่อแม่พี่น้อง อีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่มานี่คือสิเก็บบ่หวาดบ่ไหวจ้ะ เบิ่งแน่นี่ แม่นหมดแล้ว ห้อยเขาเจ้ามาเก็บก็ห้อยแล้ว พุ้นน่ะจ้ะ ตุปุติปิ เอ้ย ตะคันแข้ว คันมันใหญ่ขึ้นมานี่สิ เอาหวาดเอาไหวบ่จ้ะนี่แม่ สมาหลายคักหลายแน่แท้ แม่นหมดเลยจ้ะแฮ พี่นะ น้อยๆ แน่ๆ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ พุ้นน่ะเบี้ยเพิ่น พอดีแล้วมาดามเห็ดมันมา พอดีแล้วมันใหญ่ เห็นบ่จ้ะ พุ้น พุ้นน่ะแม่นหมดละเบี้ยเพิ่น พอดีแล้วใหญ่ทันมาดามเห็ด แล้วสิได้เก็บนำหมู่แล้วแฮ่งคันแข้วอยู่ ไปจับไปต่อ เบิ่งเนี่ยพ่อแม่พี่น้องจะพามาเห็นหมู่ มีแต่เชื้อเห็ดจ้ะ น้อยๆ ตุปุติปิ มันได้เกิด มันได้ใหญ่ดอกจ้ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะเชื้อเพิ่นจ้ะ พุ้นน่ะอยู่ใต้ขอนไม้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้ะ แม่นหมดเลยพุ้น พุ้นน่ะจ้ะ เอาพันในได้น้อยโพด จะถ่ายเบิ่งซื่อๆ จ้ะ เนี่ย งามคักหลาย คันเพิ่นใหญ่ขึ้นมานั่นนะ คือสิคักเนาะ นี่จ้ะ เบี้ยน้อยๆ แม่ อุ้ย ตะคันแข้ว แม่นหมดเอาโลดพ่อแม่พี่น้อง เบี้ยเพิ่นแม่ พุ้นน่ะ แต่เห็ดปวกก็ยังบ่อันดกปานเห็ดอันนี้แม่จ้ะ เห็ดมันปู โพดพ่ออีหลีเด้อล่ะนี่ อีกอาทิตย์หนึ่งก็พอดีละ ใหญ่พอดีละจ้ะ ทันมาดามเห็ดกับเอื้อยพร บุษบา สิได้มานำหมู่บ่น้อเทื่อหน้าเนาะ ก็ซ่างนะจ๊ะเนาะ โอ้ย หลายหลายแต่สะออนจ้ะ เบิ่งนี่ น้อยๆ หลาย เบิ่งนี่จ้ะ เบิ่งนี่ แต่คันแข้วจ้ะ แต่คันแข้ว พุ้น มันเกิดอยู่ในตอไม้พุ้นนะ คักหลายก็ยังว่าพุ้นนะ หน่อน้อยๆ ตะปุติปินะจ๊ะเนาะ นี่ตะกร้าจอยจ้ะ แต่พอหอมปากหอมคอมื้อนี้เนาะ ส่ำนี้ล่ะ มาให้พ่อได้ฟิลได้วิวเก็บเห็ดเหลืองจ้ะ เห็ดน้อยแน่ เห็ดดอกใหญ่ดอกน้อยแน่ ผสมผสานกันไปนะจ๊ะเนาะ ว่าปานนั้นละ โอ้ย ฮ้อน สิพาอัน ปัจจุบันจอยสิพากลับแล้วเด้อจ้ะเด้อ มันค่ำมันแลงแล้ว ไอ้ทิดมันไปถ่าอยู่รถแล้วจ้ะ เป็นไดจ้ะ ม่วนบ่ พุ้นน่ะป่า จอยอยู่ในป่าจ้ะ ไอ้ทิดมันไปถ่าอยู่รถ ยังบอกแวะๆ อยู่ในป่าผู้เดียวอ้อมๆ อยู่จ้ะ แต่เสียดายนะจ๊ะ เห็ดมันก็บ่ได้เกิด เกิดอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้บานใหญ่หลายแม่จ้ะ นี่จอยสิพาเมือแล้วเด้อ บัดทีนี้เด้อ คลิปนี้จอยก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเด้อจ้าเด้อ สิได้ยินนั่น ได้เห็นคลิปต่อไปของจอยเด้อจ้าเด้อ อันคลิปอันเก็บเห็ดเหลืองอัน เห็ดมันปูนี่ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ จอยก็สิเมือแล้ว เพราะว่าขับรถมาตั้งเกือบเป็น 2 ชั่วโมงแม่จ้ะ เดี๋ยวมันสิค่ำ ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ